ตัวไหนขายดีสุดครับพี่ทางร้านเลย
Signature ก็จะ
signature เลยทางร้านเลยคืออะไรครับ
อันนี้เป็นปลาดอลลี่กับปลาแซลมอนครับอันนี้
เป็นปลาดอลลี่กับปลาแซลมอนนะเป็น
ครับ
signature ของทางร้านเลยนะขายดีสุดเลยนะ
ก็เป็นปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วกับปลาดอลลี่ย่างซีอิ๊วแล้วก็ค่อยทาพริกหม่าล่า
ครับผม ครับครับ โอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก โอ้โหสุดยอดครับไฟลุกครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ปิ้งย่างสไตล์ยูนานนะครับ สูตรพริกเฉพาะทางร้านนะ เป็นร้านหมาล่านะฮะ พิกัด ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะฮะ นี่นะฮะ ย่างกันร้อนๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ปิ้งย่างสไตล์ยูนานนะ ไม้เท่าไหร่ครับพี่
10 บาทครับ
10 บาทนะ ทั้งหมดนี่คือเรามีกี่อย่างครับผม
อืม
เยอะเลยนะนี่นะฮะ
น่าจะประมาณ20กว่าอย่าง
20 กว่าอย่างนะพริกหมาล่าเราคือนี่คือมีกี่อย่างครับ
พริกก็จะเป็นหม่าล่าครับแล้วก็มีซอสพวกเทริยากิซอส
อ๋อครับผม
โชยุอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ลูกค้าจะใส่
ฮะ ครับ นี่ฮะก็ย่างกันสดๆร้อนๆอยู่ด้านหลังนะ ทุกอย่างนี่คือไม้ละ10 บาทนะ
ใช่ครับ10ฟรี1ไม้ครับ
อ๋อ10ฟรี1ด้วยนะครับผม วันนี้ลูกค้าเยอะเลยนะครับวันนี้นะ ร้านนี้ก็ พิกัดนะหน้าตรงข้ามกับ ร้านเปิ้ลยำเซเวอร์เลยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ใครมาเดิน ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะแวะอุดหนุนได้นะ มากิน ปิ้งย่างหมาล่าสไตล์ยูนานนะ ขายมานานหรือยังครับพี่
อ่าปีที่5แล้วครับปีนี้
โอ้ปีที่5แล้วนะโอ้ครับผมเดี๋ยวนี้แสดงว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เราคือแน่นเลยนะ
ก็ ครับผมวันอาทิตย์จะบางๆหน่อยแต่ถ้าวันธรรมดาคนจะเยอะ
อ๋อ นี่คือวันอาทิตย์บางๆนะนี่คือวันอาทิตย์นะที่ผมถ่ายนะฮะท่านผู้ชมนะแต่ว่าลูกค้านี่คือ เข้ามานี่คือย่างไม่ได้หยุดเลยนะ
ถ้าวันธรรมดาก็จะมีพวกนักเรียนอะไรมาด้วย
อ๋อถ้าเป็นวันธรรมดานี่คือจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะ
ใช่
ที่เป็นลูกค้านะ นี่ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะฮะวันนี้นะให้เรามา บุกถึงหลังร้านเลยทีเดียว ตัวที่ทาเหล็กย่างเมื่อกี้คือเป็นอะไรครับพี่
อ่า ที่ทาก็จะมีพวกน้ำมันหอยพวก น้ำมันเพื่อไม่ให้มันติดนะครับ
ไม่ให้ติดนะ
ใช่ครับ
ไม่ให้ติดตะแกรงนะ
ครับผมไม่ติดตะกแกรง
ครับผม นี่นะฮะโอ้โหนี่พี่ย่างมานี่คือไม่ได้หยุดเลยนะท่านผู้ชมนะ
อันนี้ก็หมดไปชุดนึง
ครับผม นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยว มีหมูนะมี
มีหมูไก่
ครับ
ปลาหมึกกรอบมีท้องปลาแซลมอนครับ
ปลาแซลมอนนะ
ครับแล้วก็เป็นปลาดอลลี่ครับไม้10 บาทเหมือนกัน
ไม้ละ10 บาทหมดเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็มีพวกไส้กรอกหมู
อ๋อครับผม
ยอ ผักก็จะเป็นพวกเห็ดพันเบคอนนะครับ
ครับผม ถ้าเป็นพวกผักพวกอะไรก็เป็นพวกเห็ดพวกอะไรนะ
ใช่เห็ดออรินจิครับ
พันเบคอนนะ เป็นออเรนจีนะผักออเรนจีนะ
มีพวกกระเจี๊ยบบรอกโคลีอย่างเงี้ย
ครับผมตัวไหนขายดีสุดครับพี่ทางร้านเลย
signature ก็จะ
signature เลยทางร้านเลยคืออะไรครับ
อันนี้เป็นปลาดอลลี่กับปลาแซลมอนครับอันนี้
เป็นปลาดอลลี่กับปลาแซลมอนนะเป็น signature ของทางร้านเลยนะขายดีสุดเลยนะ
ครับ ปลาใช่ ก็เป็นปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วกับปลาดอลลี่ย่างซีอิ๊วแล้วก็ค่อยทาพริกหม่าล่า
ครับผม ครับครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่นะฮะ เป็น ขวัญใจเด็กๆของขวัญใจน้องๆเลยนะฮะเดี๋ยวขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันนะ ลูกค้ามาถึงนะมาหยิบ ใส่ตะกร้ารอได้เลยนะ แล้วก็ทางร้านนะฮะมี บริการคนละครึ่งด้วยนะ นี่นะฮะ หมาล่าสไตล์ยูนานนะ สูตรพริกเฉพาะทางร้านเลยนะครับผม
ชื่อเดี๋ยวเขาทำหมาย่าง
พี่ก็ย่างกันอยู่ด้านหลังนะฮะ
ติดแถวหนึ่งมา
นี่ตัวเล็กนะฮะเลือกนะฮะ ตัวนี้เป็นอะไรครับผม
น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยนะ ครับผม คือตอนที่เราย่างนี่คือเราจะใส่พริกไปด้วยใช่ไหมครับพี่
ย่างให้เนื้อมันตึงๆแล้วค่อยใส่ครับใส่เพื่อมันจะได้เข้าเนื้
อ๋อ ครับครับ
อย่างพอเนื้อตึงอย่างนี้เราก็ทาพริกลงไปครับ
ครับผมนี่นะฮะ
แล้วก็ย่างซ้ำอีกที
ขายดีมากฮะท่านผู้ชมนะร้านนี้นะฮะ พี่บอกว่าปลาดอลลี่นะแล้วก็แซลมอนนะขายดีนะฮะนี่นะเป็น signature ทางร้านนะ
น้ำหมูกรอบเปี๊ยะทอดชุดประกายจ้า
นี่ฮะหมาล่านะสไตล์ยูนานนะย่างก็ไม่ได้หยุดนะครับ ขายดีมากนะฮะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์แบบนี้ลงกี่ไม้ครับพี่
วันละ400-500ไม้อะ
400-500 ไม้เลยนะโอ้โห สุดยอดแล้วฮะ เยอะมากเลย นี่นะฮะ ชุดนี้กี่ไม้เอ่ยกี่ไม้ครับเนี่ย
8-9 ไม้
9ไม้นะครับผม
ไปออกรายการอะไร
ลง YouTube ครับ ครับผม บรรยากาศทางหน้าร้านตัวนี้นะครับผมนะลูกค้าลุมนะครับผมขายดีเลยทีเดียว วันหนึ่งนี่คือ 400-500 ไม้ไม่ธรรมดานะครับขายดีนะฮะ
หมูสองวันหน้าหนึ่งเผ็ดน้อย เผ็ดมากแล้วที่เหลือ ไปอย่างนี้นะ
ตัวนี้เราจะทา น้ำมันใช่ไหมพี่
น้ำมันทาไปแล้วอันนี้ทาซอสเพิ่ม
ซอสนะ
ความเค็มนิดนึง
อ๋อเพิ่มให้มันความเค็มรสชาตินิดนึงนะฮะ
รสชาติ signature ครับ นี่เป็นปลาดอลลี่ครับ
นี่มาแล้วนะปลาดอลลี่นะตัวนี้เป็น signature ทางร้านเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะ โอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก โอ้โหสุดยอดครับไฟลุกครับ <laughs> โอ้ขายดีนะฮะท่านผู้ชมนะลูกค้ารุมเต็มหน้าร้านแล้วนะตอนนี้นะ นี่คุณพ่อค้าย่างกันไม่ทันเลยนะฮะ นี่นะครับ ใส่พริกแล้วก็ย่างลงไปนะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งแบบเผ็ดใช่ไหมครับ
เผ็ดมาก
โอ้นี่คือเผ็ดมากเลยนะครับใส่พริกแบบนี้นะ ทุกอย่างนี่คือไม้ละ10 บาทนะครับท่านผู้ชมนะ10 ไม้ฟรี1ไม้นะ แวะมาอุดหนุนได้นะ ขายดีมากครับร้านนี้นะ
ที่ร้านจะเป็นเอกลักษณ์ครับเพราะทำเองครับพริกหม่าล่า
ครับผมพริกเรานี่คือทำเองเลยนะเป็นสูตรเฉพาะทางร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสูตรเฉพาะครับ ก็มีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มา
ครับผม ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวให้ดู วิธีย่างกันแบบสดๆนะครับ ครั้งนึงนี่คือเราย่างนานไหมครับต่อไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่งชุดหนึ่งก็จะประมาณ7 ถึง 10 นาทีครับ
อ๋อ
ชุดหนึ่งที่มาไล่
ครับครับ 7 ถึง 10 นาทีนะชุดหนึ่งนะ
มันก็จะไล่เหมือนสายพานก็จะมาเรื่อยๆใช่
ครับครับอ๋อเราจะไล่เหมือนสายพานเลยจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลยนะ
ใช่ครับมันก็จะเป็นตามคิววิ่ง
อ๋อตามคิวตามรอบของมันเลยนะ
ใช่
ครับผม
อันนี้ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดของเด็ก
นะครับ ขายดีมากครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น ไส้กรอกพันเบคอนนะใช่ไหมครับพี่ โอ้ยตัวนี้ก็น่ากินนะท่านผู้ชม อ๋อพี่ก็จะ วนมาเหมือนสายพานเลยนะ
ใช่ฮะ
อ๋อแบบนี้นะ
มันก็ไม่ คิวก็จะไป
มันจะสุกเท่ากัน
แล้วก็คิวก็จะได้ตามคิวด้วย
จะได้ตามคิวด้วยนะอ๋อนี่คือเป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิคการย่างนะ อ๋อนี่คือเป็นเทคนิคการย่างนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นตามคิวตามรอบด้วยนะ เขาจะย่างแล้วหมุนเวียนมาวนมานะฮะ นี่ครับตัวนี้นะเพิ่มซอสลงไปแล้วก็เพิ่มพริกลงไปนะครับ ถ้าแบบเผ็ดมากนะคือพริกเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้า <laughs> ใครชอบกินเผ็ดนะ
ชิลเดนครับ
ครับผม นี่บอกเลยนะว่าร้านนี้นะขายดีนะครับเป็นสูตรพริกเฉพาะทางร้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ขายดีทุกอย่างเลยนะครับแต่ signature ทางร้านนะที่พี่เขาแนะนำมาก็เป็นปลาดอลลี่แล้วก็ปลาแซลมอนนะครับ แซลมอนนี่คือขายดีมากครับ วันละ500ไม้นี่คือไม่ธรรมดานะฮะ เคยขายหมดไวในสุดนี่คือ กี่โมงครับพี่
เปิดขายหรือว่า
ต
เก็บ
อนเก็บเลยฮะ
ก็จะอยู่ประมาณ สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศทางหน้าร้านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หลังร้านนะฮะ โอเคพี่ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับตลอนถ่ายคลิปขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่มาเที่ยวมาเดินตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับร้านนี้นะครับปิ้งย่างสไตล์ยูนานนะสูตรพริกเฉพาะทางร้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ทุกอย่างไม้ละ10 บาทนะซื้อ10ไม้แถม1ไม้นะฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม